ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe Channel ตาลทวพยากรณ์ รวมถึงสามารถสมัคร member เพื่อเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาลทวพยากรณ์ได้นะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับทีมงานตาลทวะในรายการตอบคำถามจากดวงดาว ครั้งนี้เป็นครั้งที่ สามสิบเก้า แล้วนะคะ ออกอากาศตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รายการนี้เป็นการตอบคำถามที่ส่งมาจากแฟนรายการ โดยทีมงานจะใช้หลักวิชาโหราศาสตร์ไทยในการตอบคำถามค่ะคำถามในวันนี้เป็นคำถามของคุณสตาร์นะคะ คุณสตาร์เป็นแฟนรายการที่คอมเมนต์เข้ามาในคลิปที่โพสต์วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และคุณสตาร์เป็นสมาชิกของตาลทวะ Channel ด้วยนะคะ ทีมงานต้องขอขอบพระคุณผู้ชมทุกท่านที่ให้ความสนใจรายการของเรา โดยเฉพาะท่านที่เป็นสมาชิกและท่านที่ส่งค่าขนมเข้ามาทาง Super Thanks นะคะ สิ่งเหล่านี้จะเป็นกำลังใจให้กับทีมงานที่จะสานต่องานโหราศาสตร์ เพื่อนำความรู้ของครูบาอาจารย์มาใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อผู้คนต่อไปค่ะ
เนื่องจากการเปิดรับคำถามในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมา ได้มีแฟนรายการส่งวันเดือนปีเกิด พร้อมคำถามเข้ามาหลายท่าน ทีมงานจึงได้ทำการจัดคิว ตอบคำถามไว้จนถึงสิ้นเดือนมิถุนายน และในวันนี้ทีมงานจึงจะยังไม่รับคำถาม และจะไปเปิดรับคำถามอีกครั้งในสัปดาห์หน้า คือวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คอยติดตามกันไว้นะครับ สำหรับการตอบคำถามในวันนี้ วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน จะเป็นคิวของคุณสตาร์ และสัปดาห์หน้า วันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นของคุณเมเปิลนะครับ
เจ้าของคำถามในวันนี้คือคุณสตาร์นะคะ เกิดวันพุธที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบสี่นาที เมื่อเทียบเป็นจันทรคติตรงกับวันพุธขึ้นหกค่ำเดือนแปดหลังนะคะ ปีมะแม ปีนี้ก็มีอายุ สามสิบสาม ปี มีอาชีพเป็นผู้จัดการในบริษัทเอกชน มีหน้าที่ดูแลลูกค้าที่เป็นหน่วยงานราชการ เมื่อทีมงานผูกดวงและวางลัคนาแล้ว เจ้าชะตามีลัคนาอยู่ที่ราศีตุลเป็นราศีธาตุลม สัญลักษณ์เป็นตาชั่ง ทำนายตามราศีได้ว่าคุณสตาเป็นคนมีมาตรฐาน มีเกณฑ์กำหนดต้องชั่งตวงวัดสิ่งต่างๆอยู่เสมอ ราศีธาตุลมทำให้คุณสตาเป็นคนที่มีความรวดเร็วว่องไว แต่ผันผวนง่ายเหมือนกับสายลมนั่นเองค่ะการดูพื้นดวงสิ่งแรกก็คือเราจะดูดาวที่สถิตในภพต่างๆบนจักรราศีเพื่อดูว่าเรื่องหลักๆ สิบสอง เรื่องใน สิบสอง เรือนชะตา มีดวงดาวที่กำหนดขีดความสามารถหรือศักยภาพของเจ้าชะตาไว้อย่างไรบ้าง เราก็จะมาไล่ตั้งแต่ภพตนุไปจนถึงวินาศะดังนี้ค่ะภพที่หนึ่งภพตนุนะคะ แปลว่าตัวตนหรือวาสนา ภพตนุมีดาวเกตนะคะ ดาวเกตในช่องนี้ไม่มีทำเนียบ ดาวเกตกุมลักษ์จะเป็นคนที่มีความพิเศษ เพราะว่าดาวเกตนั้นเป็นดาวบุญ เจ้าชะตามีความสดใส เยาว์วัยเหมือนเด็กๆ หน้าตายิ้มแย้มร่าเริง มีอัธยาศัยไมตรีดี สมองดีเรียนรู้อะไรก็เข้าใจได้หมดทุกเรื่อง แต่ว่าลืมเก่ง เป็นคนที่มีเซนส์พิเศษ ใครมาดีมาร้ายก็รู้ได้ ทำสิ่งใดมีคนมาคอยช่วยเหลือ มักไม่มีศัตรู คิดสิ่งใดก็คิดไม่เหมือนคนอื่น จึงเก่งในทางสร้างสรรค์ งานดีไซน์งานล้ำสมัย หรืองานที่เกี่ยวกับสิ่งโบราณตกยุคไปเลยก็มีภพที่สองคือภพกระดุมพระเป็นเงินทองทรัพย์สินหรือสิ่งที่ติดตัวมา ภพนี้ไม่มีดาวนะคะ ก็ข้ามไป ภพที่สามสหัชชะคือเพื่อนพี่น้องและสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรา ภพสหัชชะมีดาวราหูและดาวมฤตยู ดาวราหูในช่องนี้ไม่มีทำเนียบนะคะ ดาวราหูตกสหัชชะหมายความว่าเจ้าชะตาเป็นคนขาดเพื่อนไม่ได้ รักเพื่อนเชื่อเพื่อนแล้วก็ชอบทำตามเพื่อนเป็นส่วนใหญ่อีกดวงหนึ่งคือมฤตยูตกสหัชชะ มักมีเพื่อนเป็นคนแปลกๆ มีเพื่อนเป็นคนลึกลับ หรือคนที่ดูแล้วไม่เหมือนกับคนทั่วๆไป เมื่อดูอิทธิพลแต่ละดาวไปแล้วเราก็มาดูผลรวมของดาวกันค่ะ แปดสิบ จะเป็นความสมดุลระหว่างความวุ่นวายกับความนิ่ง ทำให้เจ้าชะตามีเพื่อนที่ฉลาด เข้าใจเรื่องราวต่างๆได้ดี คิดอะไรก็คิดตกผลึกดี และมีเพื่อนที่ตั้งตัวได้ ต่อมาภพที่สี่พันธุคือบ้านช่อง ญาติญาติหรือความขนขวายพยายาม ภพพันธุมีดาวเสาร์นะคะ ดาวเสาร์ได้ทำเนียบเกษตร เสาร์ตกพันธุหมายความว่าชีวิตสบาย แต่มักจะหาความลำบากใส่ตนเอง แต่ลำบากก็ไม่มากนะคะ เพราะว่าตอนกำเนิดนี่เสาร์เดินพักหรือเดินถอยหลัง เจ้าชะตามักจะมีบ้านเล็กในที่กว้างๆโล่งๆ ต่อมาคือภพที่ห้าปุตตะนะคะ ภพที่หกอริ ภพที่เจ็ดปัตตนิ ภพที่แปดมรณะ และภพที่เก้าสุภะไม่มีดาวก็ข้ามไปนะคะ ภพที่สิบก็คือกรรมะหมายถึงการงานและสิ่งที่กระทำหรือว่ากรรมเก่าก็ได้ ภพกรรมะนี่มีดาวสามดวงคืออาทิตย์พุธและพฤหัสบดีค่ะ ดูทีละดวงก่อนอาทิตย์เดิมได้ทำเนียบมหาจักรตกกรรมะ เวลาทำงานเป็นคนเคร่งครัดในหน้าที่ อ่อนน้อมถ่อมตนอดทนกล้าหาญ เป็นคนใฝ่หาความรู้ในการงานดีได้รับเกียรติจากการทำงาน เพราะว่าอาทิตย์เป็นมหาจักร จะต้องลงมือทำต้องต่อสู้ฝ่าฟันแล้วจึงจะมีคนยอมรับนับถือ พุธตกกรรมะทำงานด้วยวาจาต้องพูดต้องเจรจาต้องติดต่อสื่อสารในการทำงาน ดีในงานประชาสัมพันธ์ งานเป็นตัวแทนขายหรือเป็น Account Executive พวกนี้นะคะ จะเป็นงานถนัด พฤหัสบดีได้ทำเนียบมหาอุดตกกรรมะนะคะ แล้วเดินเสิร์ชด้วยหมายถึงว่าเจ้าชะตาเป็นคนเรียนเร็วทำงานเร็ว ได้ใช้ความรู้ตรงกับที่เรียนมา เวลาทำงานเรื่องอะไรก็จะมีคนมาบอกมาสอนให้ หรือเป็นผู้นำความรู้ในการทำงาน หมายความว่าพอมีใครมาทำงานใหม่ๆ เราจะต้องเป็นคนสอนเพื่อนร่วมงานในที่ทำงานด้วย เมื่อดูอิทธิพลของแต่ละดาวไปแล้วนะคะ ทีนี้ก็มาดูผลรวมของดาวกัน คู่หนึ่งห้าหมายความว่าเจ้าชะตามักได้โอกาสดีๆจากผู้ใหญ่ในการทำงาน ได้รับความเมตตาจากผู้ใหญ่มากกว่าคนอื่น คู่หนึ่งสี่หมายถึงทำงานใช้สมองนะคะ เป็นปัญญาชน ไม่ต้องใช้แรงงาน หรือต้องทำงานเกี่ยวกับเอกสารและสัญญาต่อมาคู่สี่ห้านะคะ ตั้งสติได้ดีในการทำงาน เป็นคนที่มีความตรึกตรอง ไม่อ่อนไหวหรือตื่นตกใจง่ายนะคะ ทำงานอย่างมีสติอยู่เสมอ เมื่อรวมกันหนึ่งสี่ห้านะคะ หนึ่งสี่ห้านี่มักจะเป็นครูสอนในระดับต้น หรือสอนเด็กๆในปฐมวัยได้ดีค่ะต่อมาภพที่สิบเอ็ดลาภะคือลาภผลความสำเร็จหรือสิ่งที่เกิดขึ้นโดยไม่ได้ตั้งใจนะคะภพลาภะมีดาวอังคารและดาวศุกร์นะคะ ไม่มีทำเนียบ อังคารตกลาภะหมายความว่าเจ้าชะตามักจะได้ลาภเป็นการกินหรือการได้เที่ยวสนุกสนาน ศุกร์ตกลาภะนี่มักได้ลาภสัตว์สองเท้านะคะ หมายความว่ามีคนมารักใคร่ มีคนอุปถัมภ์ มีชื่อเสียง มีหน้ามีตาเป็นที่รู้จักพอสามหกมารวมกันนะคะ หมายความว่าเจ้าชะตามักจะได้เป็นหัวหน้าโหโจก เป็นที่รักและไว้วางใจ ทำสิ่งใดก็มีคนอยากทำตามและอยากเลียนแบบนะคะ เห็นเราเป็นฮีโร่ เราว่าอะไรก็ว่าตามเรา เพราะว่าหกเนี่ยคือวางแผนได้ดี แล้วสามนี่คือปฏิบัติได้ ดวงนี้จึงเหมาะที่จะเป็นผู้นำนั่นเองค่ะต่อมาภพที่สิบสองคือภพวินาศาเป็นความพินาศเสียหายหรือเป็นเรื่องจากทางไกลต่างประเทศ วินาศานี่มีดาวจันทร์นะคะ ได้ทำเนียบราชาโชค จันทร์ตกวินาศนี่ก็คือ สมัยเด็กๆตอนเยาว์วัยมักจะโดนด่าโดนตีนะคะ เมื่อเติบโตก็ไม่ค่อยดูแลเอาใจใส่ ต่อเมื่อวินาศหรือมีความเสียหายเกิดขึ้นจึงจะเอาใจใส่ดูแล หมายความว่าจะเป็นคนที่ดูแลในเรื่องที่มันเสียหายไปแล้วเท่านั้นความหมายของดาวและภพก็ครบทั้งสิบสองเรือนชะตาตามที่กล่าวมาแล้วนะคะ การดูพื้นดวงในลำดับต่อมาคือการดูว่าดาวได้องค์เกณฑ์หรือไม่ เราก็อ้างอิงตามตำราจากทีปนีนะคะ ซึ่งนิพนธ์โดยสมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระปรมานุชิตชิโนรส พระเคราะห์องค์เกณฑ์ก็คือพระเคราะห์ที่ตรงตามลักษณะดังนี้ มีบาลีกล่าวไว้ว่า นระเอกะจตุอัมพุกิตะสัตตะปัสสวทศนะคะ เราก็ดูตามรูปดวงชะตาของคุณสตาเนี่ยเป็นลัคนาราศีตุลมีดาวเกตกุมลัคนาราศีตุลนี่เป็นราศีประเภทนระนะคะ เมื่อมีดาวกุมลัคนาก็คือได้เกณฑ์นระ เพราะว่านระเอกะก็คือเป็นหนึ่งกับลัคนา แต่ก็น่าเสียดายนะคะ ในตำราจากทีปนีกำหนดพระเคราะห์องค์เกณฑ์นระไว้เป็นดาวอาทิตย์ถึงราหู แต่ว่าไม่มีดาวเกต ทีมงานจึงไม่กล้า confirm ว่าดวงชะตานี้เป็นองค์เกณฑ์ตามตำรา ก็ได้แต่ให้แนวโน้มไว้ว่าดวงนี้จะเป็นดวงที่ดีมีบุญวาสนาจะได้ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ เพราะว่าลัคนาราศีนราก็หมายความว่ามีดาวที่สถิตในภพตนุหรือเป็นหนึ่งกับลัคนานี้ก็ถือว่าดีอยู่แล้วค่ะ
การดูพื้นดวงลำดับต่อมา คือดูว่ามีดาวโยกถึงกันได้เป็นรูปลักษณะพิเศษหรือไม่ รูปดาวที่ได้ลักษณะพิเศษจะส่งเสริมให้ดวงชะตามีความมั่นคง สูงส่ง รอดพ้นจากภัยและอุปสรรคต่างๆ เรามาดูกันนะครับ เราดูตามรูปจะเห็นได้ว่ามีดาวเรียงร้อยต่อกันได้ลักษณะแบบเสี้ยวจันทร์ ซึ่งอนุโลมให้มีช่องว่างได้หนึ่งช่อง มีดาวเรียงร้อยต่อกันตั้งแต่ราศีกรกฎไปจนถึงราศีมังกร โดยมีลัคนาอยู่ที่ราศีตุล ดวงดาวที่อยู่รายรอบนี้จะส่งกำลังต่อเนื่องกัน ดวงแบบนี้ทำให้เจ้าชะตามีคนช่วยเหลืออยู่เสมอ จะกระทำสิ่งใดก็มีคนรายล้อมคอยดำเนินการให้ อีกทั้งภัยอันตรายก็มาไม่ถึงตัว สามารถรอดพ้นจากภัย ปัญหา อุปสรรคไปได้ทุกครั้ง ในการพิจารณาดวงแบบเสี้ยวจันทร์ เรื่องที่เราจะดูเป็นเรื่องหลักๆก็คือ หัวของเสี้ยวจันทร์จะเป็นสิ่งที่ชักนำดวงชะตานี้ไป และท้ายของเสี้ยวจันทร์จะเป็นสิ่งที่ผลักดันดวงชะตานี้ หัวของเสี้ยวจันทร์ในกรณีนี้คือดาวเสาร์ เป็นเกษตรอยู่ในภพพันธุ ทำนายว่าสิ่งชักนำดวงชะตานี้คือคุณแม่ เพราะดาวเสาร์ในทางโหราศาสตร์นั้นคือมารดา รวมถึงภพพันธุก็หมายถึงมารดาเช่นเดียวกัน หรืออาจจะเป็นความขวนขวายพยายามของเจ้าชะตา สิ่งชักนำนี้มีความแน่นอนมั่นคง เพราะดาวเสาร์ได้ตำแหน่งเกษตรบดี และเสาร์เดินถอยหลังทำนายว่าไม่เหน็ดเหนื่อยและไม่ทุกข์ด้วย ส่วนท้ายของเสี้ยวจันทร์นั้นคือ หนึ่งสี่ห้า ในภพกัมมะ ทำนายว่าการงานของเจ้าชะตาเป็นตัวผลักดันชีวิตให้เป็นไป อาทิตย์เป็นมหาจักร คือการทำงานด้วยความเคร่งครัดต่อคำสั่งและหน้าที่ พฤหัสเป็นมหาอุด คือการใช้ความรู้ที่สูงส่ง และดาวคู่อื่นๆ สี่ห้า คือการพูดเจรจาด้วยสติปัญญา หนึ่งสี่ คือการทำเอกสารหรือสัญญา ก็นับได้ว่าดวงชะตานี้มีการงานเป็นแรงผลักดันที่ดี เพราะ หนึ่งสี่ห้า ได้ทำเนียบดี และไม่มีดาวเป็นศัตรูกันนั่นเอง
การดูพื้นดวงในลำดับต่อมาก็คือดูว่าดาวโยกถึงกันได้เป็นก๊กเหล่าหรือไม่ เรามาดูก๊กเหล่าของดาวดวงนี้นะคะ คือก๊กศักดินาหนึ่งห้าเจ็ดเล็งกันที่ภพกัมมะพันธุซึ่งอยู่ที่หัวท้ายของเสี้ยวจันทร์ ชีวิตของเราจะต้องเกี่ยวข้องกับกลุ่มศักดินาหรือคนที่มียศศักดิ์เป็นขุนนางข้าราชการหรือผู้บริหารระดับสูง เป็นคนที่มีอำนาจควบคุมนโยบายขององค์กร แต่มีข้อสังเกตก็คือ เมื่อตอนกำเนิดนี้ดาวเสาร์พักทำให้ก๊กศักดินาแตก มีผลมีอิทธิพลต่อเจ้าชะตาที่จะชักนำและผลักดันชีวิต ทีนี้เจ้าชะตาเนี่ยเป็นดาวเกตไปเข้าตำราที่ว่าศักดินาเทวาช่วย ซึ่งก็แปลว่าก๊กศักดินาเนี่ยมีดาวเกตคอยช่วยเหลือ คือเจ้าชะตาสามารถเข้ากันกับก๊กศักดินานี้ได้ สามารถช่วยเหลือคนในกลุ่มที่มาเกี่ยวข้องกับดวงชะตาเราได้ แต่ว่าตัวกลุ่มศักดินาเองนะคะ เขามักจะแตกคอกันเองอยู่เสมอเข้ากันเองไม่ค่อยได้ ดวงชะตานี้มีดาวคู่ดีๆหลายคู่บ่งบอกให้รู้ว่าเจ้าชะตาเป็นคนมีพรรคพวก มีมิตรสหายมาก และไม่มีศัตรูนะคะ เพราะว่าคู่ศัตรูนี้โยกไม่ถึงกันเลย แล้วก็มาดูกันค่ะ ดวงนี้นะคะมีดาวคู่มิตรโยกถึงกันถึงสามคู่ คู่แรกก็คือหนึ่งห้าอาทิตย์เป็นมิตรกับครูที่หัวของเชี่ยวจันทร์ภพกัมมะ หมายถึงว่าในการทำงานจะได้รับความเมตตาสนับสนุนจากผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ให้โอกาสดีๆในการแสดงฝีมือมากกว่าเพื่อนร่วมงานคนอื่นคู่ต่อมาคือสามหกที่ภพลาภะโยกหลังลัคนา อันนี้ส่งผลดีกับเจ้าชะตาโดยตรง เจ้าชะตาจึงเป็นที่รัก ได้รับความไว้วางใจ มักได้เป็นผู้นำเป็นหัวหน้า มีลูกน้องและบริวารรักใคร่และยอมทำตามคำสั่งอยู่เสมอ คู่ต่อมานะคะ สองสี่โยกถึงกันที่ภพกัมมวินาสะ คู่นี้เป็นเสน่ห์นะคะ เป็นความอ่อนหวานกลมกลืน เป็นการพูดจาดีๆต่อกันเมื่อไปตกที่ภพวินาสะก็หมายความว่าเจ้าชะตาเจรจาต่างประเทศ เจรจากู้ยืม หรือว่าคุยกับคนทางไกลนะคะ คนที่ไม่เห็นหน้ากันเนี่ยคุยเก่ง หากติดต่อต่างประเทศก็จะได้รับความรักและความเอ็นดูมากกว่าผู้อื่น ต่อมาเรามาดูดาวคู่ธาตุนะคะ โยกถึงกันสองคู่ คู่แรกหนึ่งเจ็ดเป็นคู่ธาตุไฟ แต่ว่าเสาพักนะคะ ก็นับว่าคู่นี้ก็ตกไป ไม่ต้องพิจารณา คู่ต่อมาสองห้าเป็นคู่ธาตุดินโยกถึงกันที่ภพกัมมวินาสะ ปกติสองห้านี่หมายถึงมั่นคงเป็นปึกแผ่น แต่ไปตกวินาศจึงน่าจะเป็นเรื่องที่ถูกตำหนิติเตียนนะคะ แต่ว่าสองห้าเนี่ยดีอย่างหนึ่งก็คือว่าต้นร้ายปลายดีนะคะ หมายความว่าตอนแรกถูกตำหนิติเตียนก่อน แล้วต่อไปนะคะ ปลายมือนี้จึงจะดี และดวงนี้ก็ยังมีคู่สมพลด้วยนะคะ มีสี่เจ็ดเป็นคู่วาทศิลป์ แต่ทีนี้เจ็ดพักนะคะ พรสวรรค์ในเรื่องการเจรจาต่อรองจึงไม่ดีเท่าไหร่ ต้องระวังการพูดคุยเรื่องผลประโยชน์นะคะ จะส่งผลเสียมากกว่าที่จะได้ตามความประสงค์
เมื่อพิจารณาทั้งแบบย่อย คือดูแต่ละเรือนชะตา องค์เกณฑ์ รูปลักษณะพิเศษ และดาวก๊กเหล่ากันไปแล้ว เราจะมาดูภาพรวมกันนะครับ เจ้าชะตาอายุยืน เพราะมีดาวเกตกุมลัคนา เป็นลักษณะเด่น เป็นคนล้ำยุคทันสมัย ใจบุญ มีหน้าที่ช่วยเหลือ คือช่วยคิด ช่วยทำ ช่วยออกไอเดียต่างๆ เป็นคนมีความคิดสร้างสรรค์ และมีความเยาว์วัยอยู่เสมอ เรียนรู้ได้ทุกอย่าง ดวงชะตามีเกณฑ์นระ ที่แปลว่าจะประสบความสำเร็จในชีวิต ดาวได้รูปลักษณะพิเศษเสี้ยวจันทร์ มีคนคอยช่วยเหลือ ทำให้ไม่ต้องลงมือลงแรงเอง มีดาวคู่มิตรที่ดี คือมีแต่เพื่อน ผู้ใหญ่เกื้อหนุน ไม่มีศัตรู สรุปได้ดังนี้นะครับ ต่อมาจะเป็นการตอบคำถามของคุณสตาร์นะครับ คำถามของคุณสตาร์นั้นถามมาว่า โอ๊ยถามมายาวจัง ถ้าดวงชะตามีคะแนนเต็มสิบ สามารถมีเงินได้แค่ไหน ให้คะแนน หนึ่งถึงสิบ จากอาชีพเหล่านี้ครับ หนึ่ง การค้าขาย สอง การเปิดธุรกิจ สาม เป็นลูกจ้าง สี่ รับราชการ ห้า อาจารย์สอนวิชา เอาล่ะ คือเราก็รู้ๆกันอยู่เนาะว่าใครก็ตามที่มาดูดวงเนี่ย อยากจะให้มันให้คะแนนได้แบบนี้ แต่ก็ไม่เคยมีหมอดูเจ้าไหน ให้คะแนนแบบนี้ได้สักที เพราะอะไร เพราะชีวิตของเรามันไม่ง่ายขนาดนั้นนะสิ เวลาสิ่งที่ดีเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่ดีแบบมีมาตรฐานมันเป็นสิ่งที่ดีต่อตัวเราสมมติเราอธิบายว่าดวงนี้มีเพื่อนเป็นโจรดีไหมไม่รู้เหมือนกันถ้าหากว่าเราเป็นโจรเออก็ดีมีเพื่อนเป็นพวกเดียวกันแต่ถ้าหากว่าเราเป็นตำรวจอ้าวชิบหายต้องจับเพื่อนอย่างนี้ก็แปลว่าไม่ดีหรือถ้าเราเป็นพ่อค้ามีเพื่อนเป็นโจรก็ไม่ดีเพราะมันมาปล้นเราเพราะฉะนั้นความดีหรือไม่ดีในชีวิตของคนนั้นไม่มีมาตรฐานใดๆจะมาวัดได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นการให้คะแนนหนึ่งถึงสิบนี้เป็นอะไรที่เดิมทีใช้ไม่ค่อยได้เท่าไหร่เนาะแต่ในเมื่อถามมาแบบนี้เราก็จะต้องตอบแบบนี้เพราะฉะนั้นเรามากำหนดกันก่อนว่าสิบคะแนนมันคืออะไรดวงนี้เป็นดาวเกตนั่นแปลว่าเขาเป็นดาววิญญาณเป็นดาวหนึ่งในก๊กวิญญาณเพราะฉะนั้นดวงนี้สามารถทะลุสิบคะแนนได้เพราะฉะนั้นอ้าวเปิดมาอันแรกเกณฑ์การให้คะแนนของเราก็พังแล้วคือถ้าหาเงินให้ตัวเองเนี่ยเออมันอาจจะมีคะแนนสิบคะแนนอยู่และสิบคะแนนไม่เยอะด้วยเพราะดวงนี้มันมีเท่าที่ใช้ใช้เท่าที่มีเพราะว่าดาวเกตมันกุมบังเหียนไว้แต่ถ้าจะหาเงินให้คนอื่นหาเงินเพื่อเป็นประโยชน์ต่อสาธารณชนทำบุญทำทานอะไรต่างๆหาได้ไม่จำกัดคนเราเนี่ยโดยเฉพาะคนที่เป็นดาวเกตอันนี้คนอื่นไม่สามารถเอาคำแนะนำนี้ไปได้นะครับเป็นเฉพาะคนบางกลุ่มบางพวกเท่านั้นสำหรับคุณสตาร์นั้นเป็นดาวเกตคิดว่าสมมุติถ้าเราจะสร้างเจดีย์ขึ้นมาหลังนึงโรงพยาบาลขึ้นมาแห่งหนึ่งเขาจะต้องมีเงินเท่าไหร่คำตอบก็คือไม่มีหรอกไอ้คนแบบนั้นน่ะคนที่มันมีเงินเขาก็ไม่ทำเพราะว่ามันไม่ใช่สิ่งที่สามารถหวังผลกำไรได้มากมายแต่ไอ้คนที่มันจะทำเนี่ยมันหาเงินได้มากกว่าคนที่หาเงินได้มากที่สุดสมมุติเราเงินเดือนหลักหมื่นจะสร้างเจดีย์หลังนึงใช้เงินเท่าไหร่โอ้ยหลายสิบล้านนะจานมันก็คือหาได้คนเป็นดาวเกตหาได้กี่สิบกี่ร้อยล้านก็หาได้เพราะฉะนั้นเกณฑ์การให้คะแนนแบบมนุษย์ทั่วไปเนี่ยพังพินาศเมื่อมาอ่านดวงแบบนี้เพราะงั้นเราอ่านดวงชะตาให้มันเป็นไปตามนั้นเขาไปเจออะไรเจอปัญหาอุปสรรคอะไรไม่มีอะไรที่จะมาขัดขวางเขาได้แต่ถ้าตัวเขาเจอปัญหาอุปสรรคไม่เยอะไม่จำเป็นต้องมีเหตุใช้เงินเยอะเขาก็จะมีรายได้น้อยตามนั้นลงไปด้วยดาวเกตเป็นดาวแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้น หนึ่งถึงสิบ เป็นเกณฑ์การให้คะแนนคร่าวๆแต่สิ่งที่สำคัญก็คืออะไรเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมกับดวงชะตามากกว่าเอาละอย่างแรกนะเปิดธุรกิจเปิดธุรกิจแบบธรรมดาที่เราพูดว่าแบบเปิดร้านขายของหรือการทำอะไรเพื่อหวังค้าผลกำไรก่อนเลยอันนี้เอาไปก่อนศูนย์คะแนนเพราะว่าคนมีธุรกิจนั้นเขาจะต้องมีตรีโกณถ้าหากไม่มีตรีโกณก็ต้องมีดาวมหาจักรหรือมีอะไรต่างๆที่ดวงชะตาจะต้องบ่งบอกว่าเขาจะมีความมั่นคงสถาพรในสิ่งที่เขาทำได้นั่นถึงจะเป็นดวงของคนที่มีธุรกิจซึ่งสำหรับไอ้คุณสตาร์นี้เขาเป็นดาวเกตเมื่อเขาทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปเรื่อยๆเขาจะอยากเปลี่ยนเขาจะหาสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอธุรกิจที่มันเป็นเรื่องเดิมและต้องทำต่อไป มันจะไม่เหมาะกับเขา เพราะฉะนั้นก่อนที่จะหาเงินจากสิ่งเหล่านี้ได้ เขาก็ไปทำอย่างอื่นซะแล้ว กลายเป็นไม่เหมาะ ก็เลยให้คะแนนไม่ได้อ่ะต่อมาการค้าขาย การค้าขายต่างจากธุรกิจยังไง คือเราอาจจะไม่ได้ทำมันไปตลอด เราอาจจะโอเค ซื้อมาขายไป แล้วแต่เป็นอะไรก็ไม่รู้ ซึ่งอันนี้เอ้ยทำได้ เพราะว่าการพูดการจาของเขาค่อนข้างดี ได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจจากคนต่างๆมาก นั่นก็เลยทำให้เขาสามารถทำได้ดี แต่ด้วยความเป็นดาวเกตนั้น สิ่งที่จะต้องทายต่อไปก็คือ เขาก็คงจะต้องไปค้าขายให้คนอื่นไป สิ่งที่ได้มาก็กลายเป็นกินเปอร์เซ็นต์ถ้าหากว่าได้ แต่ก็จะต้องทายว่าตัวเขาเองก็ไม่ได้หวังอะไรมากนักด้วย ถ้าหากว่าเขาเข้าใจตัวเองและไม่ถูกกระแสสังคมพัดพาไปแล้วนะครับ ต่อมาเป็นลูกจ้างดีไหม ดี คะแนน หนึ่งถึงสิบ เนี่ยถือว่ากลางๆและค่อนข้างดีด้วย เพราะว่าการเป็นลูกจ้างเงินมากเงินน้อย มันก็จะเกี่ยวข้องกับตำแหน่งหน้าที่ระดับหนึ่ง ซึ่งดวงนี้อาทิตย์ดีอยู่ท้ายของเสี้ยวจันทร์พฤหัสคู่มิตรถึง ดาวเสาร์คู่ธาตุถึง เพราะฉะนั้นดวงนี้ขึ้นไปตำแหน่งสูงๆได้ แล้วการเงินก็จะไล่ตามไปตามสัดส่วน แต่มันก็จะไม่ใช่ดวงที่ว่าการเงินเขายิ่งใหญ่กว่าตำแหน่งได้ ไม่ใช่แบบนั้น และสองอันสุดท้าย รับราชการ อาจารย์สอนวิชา รับราชการนี้เราตอบไปในการเป็นลูกจ้าง มันเป็นอาชีพที่มี mechanic ค่อนข้างคล้ายกันนะครับ สุดท้ายอาจารย์สอนวิชา อันนี้เนี่ยให้คะแนน ถ้าให้คะแนนเรื่องเงินก็ได้ไม่ค่อยเยอะหรอก แต่มันจะมีคะแนนบางอย่างที่สำคัญยิ่งกว่าเงิน เขาจะทำมันได้ดี มันจะถูกชะตา และมันมีประโยชน์ แล้วเมื่อดวงแบบนี้ทำสิ่งที่มีประโยชน์ปุ๊บ คะแนน หนึ่งถึงสิบ เนี่ยโยนทิ้งไปได้เลย เพราะว่ามันสามารถได้ ยี่สิบ คะแนน สามสิบ คะแนน เป็นร้อยคะแนนก็เป็นได้ เพราะว่าเขาจะเจอคุณค่าในตัวเอง แล้วถ้าหากคุณค่าของเขานั้นจำเป็นจะต้องใช้เงินเพื่อให้ไปต่อ เขาก็จะได้เงินมาเองด้วย เพราะฉะนั้นดวงนี้เนี่ยอาจจะไปแบบไม่ค่อยมีหลักมีเหตุมีผลเท่าไหร่ แต่ไม่ต้องระแวงระวังอะไรมากขนาดนั้นหรอก แล้วถ้าหากว่ามีชีวิตมาจนถึงอายุประมาณนี้ ลองไปสังเกตเรื่องราวที่ผ่านมาก็ได้ ว่าดวงนี้เนี่ยมันเขียนคำว่ารอดปิดท้ายมาให้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ทำอะไรเนี่ยไม่ลำบากหรอก ประสบความสำเร็จด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นเลือกอะไรก็ดีหมดนั่นแหละครับ ขอฝากคุณสตาร์เอาไว้เท่านี้นะครับ
การตอบคำถามไขข้อข้องใจให้กับแฟนรายการตอบคำถามจากดวงดาวในวันนี้ก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าคำตอบของทีมงานตาณฑวะจะเป็นประโยชน์กับท่านเจ้าของคำถามและแฟนๆรายการ ไปจนถึงท่านผู้ชื่นชอบการดูดวงไม่มากก็น้อย หากชมรายการของเราแล้วมีข้อคิดเห็นอะไรก็สามารถแนะนำติชมรายการได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะคะทีมงานขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามผลงานของตาณฑวะพยากรณ์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ รวมถึงสามารถสมัคร member เพื่อเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะพยากรณ์ได้นะครับ